เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะคะที่ช้างป่าได้ลงมาหากินในพื้นที่ของชาวบ้านหมู่ที่ หก ตำบลปัถวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี และสร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตร ด้านเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือวายเฉลิมพระเกียรติ ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าดูแลช้างป่าเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลปัถวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ว่าพบช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่สวนของชาวบ้าน พร้อมกันนี้ยังได้ทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน อย่างเช่นกล้วยไข่ ทุเรียน และต้นไม้ชนิดอื่นๆด้วย จึงเดินทางลงพื้นที่ไปสำรวจ และก็ได้พบกับร่องรอยของการกัดกินต้นไม้ที่อยู่ข้างทาง เช่นต้นเต่าร้างที่ถูกโค่นต้นลงมากองอยู่กับพื้น บริเวณยอดมีร่องรอยของการถูกกัดกิน จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อประสานไปยังผู้ใหญ่ทวินชมจันทร์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลปัถวี อำเภอมะขาม ก็ได้ทราบว่าปัญหาช้างป่าที่พบนั้นเกิดขึ้นมากว่า ยี่สิบ วันแล้ว โดยปัญหาที่พบคือเมื่อช้างลงมาได้มากัดกินต้นไม้และพืชผลที่ชาวบ้านปลูกไว้ อย่างเช่นสวนกล้วยของตนเองที่ปลูกไว้บนพื้นที่ สิบ ไร่ ก็ได้ถูกช้างเข้ามากัดกินและทำลายต้นกล้วยไข่ไปแล้วกว่า สี่ร้อย ต้นเช่นกัน ขณะที่การแก้ปัญหาผู้ใหญ่ทวินบอกว่าคงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ เนื่องจากตนและชาวบ้านต้องคอยเฝ้าระวัง และไม่รู้เวลาที่แน่นอนว่าช้างจะลงมาในช่วงเวลาใด แต่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาในช่วงกลางคืนเพื่อออกมาหากิน และเมื่อหากินจนอิ่มแล้วก็จะกลับเข้าป่าไป โดยที่ไม่มีการทำร้ายชาวบ้านแต่อย่างใด
เออมาในอยู่ที่หมู่หกเอ่อหมู่ของผมเนี่ย ประมาณ ประมาณประมาณสักยี่สิบห้าวันนะเกือบเดือนนะ
ค่ะเขาลงมาแบบนี้ทุกปีไหมคะ
เออรู้สึกว่าฝูงนี่ฝูงใหญ่เพิ่งจะมาปีนี้นะหนักๆแต่ปกติที่จะอยู่อ่ะคือมีอยู่ตัวเดียวที่ว่าเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยอันนี้ตัวเดียวอยู่ทั้งปี นะครับ แต่ไอ้ฝูงใหญ่ที่ว่ามีเป็นสิบตัวรู้สึกว่ามาปีนี้แหละ อันนี้ที่ผมพบเห็นจริงๆอ่ะมันแปดตัวนะแต่ไอ้ชุดไล่ล่าชุดอนุรักษ์เขาเนี่ย เขาเห็นว่าเป็นสิบตัวแต่ไม่รู้ว่าสิบเท่าไหร่
ค่ะ
นะไม่รู้สิบเท่าไหร่ตัวนะ
ไหมคะ
ก็ก็เยอะพอสมควรนะบางรายบางเจ้านี่ก็โดนทุเรียนเป็นสิบต้นนะโดนทุเรียนทุเรียนที่อายุประมาณสิบกว่าปีเนี่ย ก็เสียหายเยอะพอสมควรแต่บางบางเจ้าบางรายก็เสียหายประมาณสามต้นห้าต้น แต่นี่เขาก็คอยเฝ้าระวังกันนะพอพอรู้ช่างมาเขาก็คอยอ่าจุดประทัดไล่บังอะไรบังทำนองนั้นคอยไล่กันไป
ค่ะแล้วในส่วนของผู้ใหญ่ล่ะคะ
ผมผมเองก็อันเนี้ยเพิ่งจะมาทำลายเมื่อคืนที่แล้วเนี่ยมีก็มีกล้วยไข่อยู่เสียหายประมาณสี่ร้อยกอมั้งเนี่ย
คะ
อันนี้นะคือว่าต่อไป ผมยังคิดไม่ออกนะว่าว่าสวนอยู่ชายป่าชายเขาเนี่ยจะป้องกันยังไง ยกเว้นแต่ให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องช้างป่าเนี่ย ให้เขาช่วยแก้ไขเท่านั้นเองครับ ครับผมก็มีประชาสัมพันธ์บอกชาวบ้านว่าคอยเฝ้าระวังแต่ผมก็พยายามเตือนเขาอย่าให้ไล่อย่าไปไล่ตอนกลางคืนเพราะว่ามันเสี่ยงมันอันตรายนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเพราะเรามองไม่เห็น นะครับผมก็เคยบอกเขาแต่นี่ก็คอยเฝ้าระวังคอยก่อไฟบ้างอะไรบ้างรอบๆสวน นะครับแต่ก็สวนที่เขาก่อไฟดักไว้ทันก็มันก็ทุเลาบ้างเสียหายบ้างแต่ส่วนน้อยนะครับ แต่บางสวนที่ไม่ค่อยเฝ้าระวังก็เสียหายเยอะพอสมควร ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ดูแลสัตว์ป่าครับ เพราะอย่างชาวบ้านก็ต่างคนก็ต่างกลัวนะเห็นช้างก็ตัวใหญ่อะ
ขณะที่การลงมาหากินของช้างในพื้นที่ตำบลปัถวี อำเภอมะขาม ด้านเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติ ก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อมาเฝ้าดูแลช้างป่าอย่างต่อเนื่อง และคอยต้อนช้างให้กลับเข้าป่า เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน และลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้ค่ะ